เมนูขนมจีนผัดไข่ค่ะ ก่อนอื่นก็นำหอมแดงนะคะ ไปเจียวแล้วก็พักไว้ค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปสองฟองนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่กระเทียมเจียวนะคะ ที่เจียวทิ้งไว้ค่ะ ตามด้วยเส้นขนมจีนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เติมซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อย ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขนมจีนผัดไข่ค่ะ แต่งหน้าด้วยหอมเจียวค่ะ